อยเป็นอะไรนะมอยมอยนี่บุญมาเล่นน้ำกันนั่งนี่มานั่งนี่มานั้งนี่มางนี่ฉันรู้สึกว่าันชิลมากเลยช่วงมันหยุดเนี่ยเออแต่ลินมาช้าจังเลยอะมายเราอยากเล่นกับลินอนะ โอ้ยนี่เขาปเป็นอะกับลินมากป้าคันที่แล้วก็ทิ้งฉันไปเล่นกับลินหนึ่งก็เล่นกับลินมันสนุกดีนี่นานี่แกอยู่กับฉันมาเกือบปีแล้วนะลินเข้ามาใหม่ทำไมแกสนใจลินมากกว่าฉันเนี่ยเออขอโทษนะเอ้ยน er ั่นไงลินมาแล้วโอ๊ยตะกุดจะมาแล้วจะมาตบเดี <men <men ๋ยวเราไปเล่นกซอร์สตะกุดนะไมนนมาี่ตบ ได้เพื่อนแล้วก็ลืมฉันอย่าคอยดูนะฉันจะทำให้เธอกลับมาสนใจฉันเรดดี้โก้เรดดี้โก้เดี๋ยวได้เรดดี้โก้สนใจเพื่อนใหม่ใช่ไหมแล้วเราจะได้เห็นดีกัน เอาไปนั่งกันสิไม่ไม่ไม่โอ้ยน่าสงสารใหม่จังโ <c oughs> อ้อยฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยมอ้ฉันว่าฉันเป็นอะไรฉันว่าฉันตายไปแล้วเออแล้วทำไมแกถึงจมน้ำแกก็ว่ายน้ำเป็นนะใหม่ก็แกไม่สนใจฉันเองอะ่ะแล้วสรุปแกจมน้ำจริงๆริงไหมเนี่ยเปล่าตัวแกเล่นทำไมแกเล่นแบบนี้เนี่ยก็แกไม่สนใจฉันมากเลยแกสนใจแต่เพื่อนใหม่อ่ะถ้าฉันเป็นจริงๆแกจะเป็นห่วงฉันแบบนี้ไหม ฉันก็เป็นห่วงสิแกเป็นเพื่อนรักฉันนะที่ฉันอ่ะสนใจลีนมากกว่าก็เพราะว่าลีนอ่ะว่ายน้ำไม่เป็นแกอ่ะว่ายน้ำเป็นแล้วจริงเหรอแกยังรักฉันอยู่ใช่ไหมก็แกเป็นเพื่อนเบอร์หนึ่งของฉันฉันก็ต้องรักแกสิกระถั่งนนะ้ะที่เราต้องบอกเธอปังเลยไปเิ่นกันเออไปค่ะโระนที่ทำให้เธอเข้าใจผิดกับูนไม่เป็นไรเราเป็นคนที่น้อยใจก็อย่างเงี้ยแหละไปะไปน้ำกัน